ผู้หญิงคนนี้กำลังตกที่นั่งลำบากและเธอจะไม่ได้รับส่วนลดค่าไถ่ตัวโชคดีนะที่เธอมีแผนหนีอยู่แล้ว ใครจะไปรู้ว่าเช้าดีๆแบบนี้จะเกิดเรื่องดราม่ามากมายเอมิลี่ถูกอาชญากรสองคนติดตามตัวอยู่ทั้งคู่เป็นคนแปลกแปลกมากๆพวกเขามีแผนการที่ค่อนข้างจัดง่าวนิดหน่อยขั้นแรกลักพาตัวหญิงสาวคนนี้จากนั้นก็เรียกค่าไถ่ <laughs> อะไรกันระวังเอมิลี่แต่เธอไม่มีโอกาสที่จะวิ่งหนีได้เลยพวกงี่เง่านี่จับเธอได้โดยที่เธอไม่ได้ตั้งตัว ใครๆก็ได้ช่วยๆคอยแน่แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเอมิลี่เร็วเข้าโยนเธอเข้าไปในท้ายรถเลยเร็วว้าวทำได้ดีมากเพื่อนปะเราไปกันเถอะแต่ถึงยังไงก็ตามไม่ใช่ว่าอาชญากรทุกๆคนจะฉลาดเหมือนกันพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนกัน โจรลักพาตัวทั้งสองกำลังรีบพวกเขาจำเป็นจะต้องพาเหยื่อหนีออกไปจากเมืองนี้ให้ได้ แต่ว่าพวกเขาจะต้องรอ อย่างน้อยๆก็จนกว่าจะซ่อมรถเสร็จอะนะ เยี่ยมแผนนี้เกือบจะล้มเหลวแล้วนะเพื่อน ช่วยควันเต็มไปหมดเลยเราจะทำยังไงดีล่ะ ส่วนเอมิลี่กำลังทำอะไรอยู่น่ะเธอไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกนะรถหยุดอย่างนั้นเหรอเธอกำลังหาทางออกอยู่ถ้าไม่ดิ้นรนเอาตัวรอดตอนนี้แล้วจะตอนไหนล่ะใช่ปะดีนะที่มือของเธอไม่ได้ถูกมัดเอาไว้เธอก็ได้เปิดฝาท้ายรถเพียงแค่กดเก้าอี้ลงและคุณก็เข้าไปอยู่ในรถแล้วแถมประตูก็ยังไม่ได้ล็อกอีกด้วย <laughs> ในขณะที่พวกจอมวายร้ายกำลังพยายามซ่อมรถอยู่นั้นเธอจะต้องหนีออกไปให้ได้ต้องให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะ แต่พวกวายร้ายก็ไม่ได้ขี้เกียจซะทีเดียว เอมิลี่ถูกจับได้อีกครั้ง โอ้ยพวกมันจะพาฉันไปที่ไหนเนี่ยหลังจากที่เอมิลี่หนีไม่สำเร็จพวกมันตัดสินใจผูกเธอไว้กับต้นไม้ พวกมันไม่ได้งกที่จะใช้เชือกเยอะๆด้วย พันอีกรอบแล้วก็พันอีกรอบ เอมิลี่ก็ได้กลายเป็นลังไหมไปแล้วเงาเอาล่ะที่นี้เราก็ต้องผูกปมให้แน่นๆเรียบร้อยที่นี่มัดเธออยู่หมัดแน่เก่งมากเก่งมากพรรคพวก <laughs> และในที่สุดพวกมันก็กลับไปซ่อมรถ เอมิลี่ยังต้องทำบางอย่างอยู่ดี อย่างเช่นเอาตัวเองให้รอดก่อนโชคดีที่เธอมีกุญแจอยู่ในกระเป๋าอุ้ยเจ้าพวกวายร้ายนี่ช่างจัดง่าวจริงๆพวกมันไม่คิดแม้แต่จะค้นตัวเธอเลยสักนิดตอนนี้เธอก็สามารถตัดเชือกได้แล้วมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วนะแต่มันก็คุ้มค่าที่จะทำนี่ใช่ปะเธอก็อาจจะต้องเมื่อยมือเมื่อยแขนสักนิดนึงและในที่สุดเชือกเส้นหนึ่งก็ถูกตัดขาดแล้วล่ะทีนี้เธอก็สามารถแกะเส้นอื่นๆออกได้แล้ววิ่งเลยเอมิลี่วิ่ง เอ๊ะดูเหมือนว่าพวกมันจะซ่อมรถเสร็จแล้วล่ะแล้วก็กลับมาที่ที่จับตัวเอมิลี่ไว้อยู่พวกมันก็ได้พบแต่ความผิดหวังและความว่างเปล่าแล้วก็เศษเสื้อกระจุยกระจายเต็มไปหมดเฮ้เธอหนีไปไหนแล้วล่ะ เราจะต้องแกะรอยตามเธอให้พบนะ เอมิลี่วิ่งเร็วที่สุดเท่าที่จะวิ่งได้ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะซ่อนตัวจากตัวตลกพวกนี้ พวกมันก็ได้ตามเธอมาติดๆ โอ้ยการวิ่งไล่จับแบบนี้มันเหนื่อยจริงๆ บางทีเธอน่าจะพักสักแป๊บหนึ่งเนาะแค่สักวินาทีเดียวแล้วค่อยวิ่งต่อละกันแต่เจ้าวายร้ายอยู่ข้างหลังเธอแล้วอะดิโอ้ no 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 เอมิลี่ถูกจับอีกครั้งจนได้ พวกโจรลักพาตัวหญิงสาวมาที่ห้องใต้ดินพวกมันก็ได้มัดเธออีกครั้งทันทีตอนนี้ไม่ต้องใช้เชือกแล้วล่ะใช้สาย cable tie มัดอย่างเดียวเลยแล้วพวกมันก็ยังขู่เข็นเธอด้วยเลวมากๆห้ามร้องแม้แต่นิดเดียวนะเข้าใจไหม เอมิลี่ก็ไม่ได้วางแผนที่จะร้องขอความช่วยเหลืออะไรอยู่แล้ว เธอก็จะซุ่มดูเงียบๆและวางแผนการหลบหนีครั้งใหม่อีกครั้งตอนนี้เธอก็มีทุกๆอย่างที่เธอต้องการแล้วล่ะก็แค่จุดเทียน มันอาจไม่สะดวกไปบ้างที่จะทำตอนถูกมัดมือเอาไว้แต่เธอก็หาทางจนได้ ห้ามลองทำที่บ้านเด็ดขาดนะทุกๆคนแต่เอมิลี่กำลังจะเผาสายรัด cable tie ที่นี้ก็จัดการอีกอันที่ขาของเธอ อ่ะเรียบร้อยแล้วละโอเคทางออกอยู่ที่ไหน อุ๊ยหวัดดีเจ้าพวกหน้าโง่บางทีคราวหน้าคงต้องมองหาทางออกไปล่วงหน้าแล้วล่ะ กลับมาที่ห้องใต้ดินที่เธอเคยถูกจับเอาไว้ดูเหมือนว่าเอมิลี่จะสร้างความรำคาญใจให้กับพวกเจ้าวายร้ายนี่จริงๆพวกเขาอาจจะเอาจริงเอาจังแล้วล่ะคราวเนี้ยแถมพวกเขายังมีโซ่อีกด้วยคุณจะเผาโลหะด้วยเทียนไม่ได้หรอกนะ หัวของโซ่พวกนี้ตัดให้ขาดมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เจ้าพวกวายร้ายรู้สึกสะใจมากๆท้ายที่สุดแล้วพวกมันก็เริ่มเบื่อที่จะไล่ตามเธอมากแล้วล่ะและในที่สุดพวกมันก็ออกไปจนได้แต่เอมิลี่ดูช่องทุมๆเป็นประจำและรู้เคล็ดลับในการช่วยชีวิตหายใจเข้าและเกร็งกล้ามเนื้อทุกๆส่วนของคุณในขณะที่คุณกำลังถูกมัดอยู่วิธีนี้เธอก็สามารถผ่อนคลายและหายใจออกได้ลองดูที่ช่องว่างระหว่างโซ่ดูสิมันมีช่องว่างพอที่จะเอาตัวออกไปได้แล้วค่อยเจอกันใหม่นะเจ้าพวกขี้แพ้ <laughs> กลับไปดูที่พวกมันตัดสินใจให้รางวัลตัวเองด้วยโดนัทอ๋อเอมิลี่โชคร้ายสุดๆเลยวันเนี้ยผิดประตูอีกแล้วเราเงาเร็วเข้าจับเธอเอาไว้ เฮ้อ เราเจอกันอีกแล้วนะคุณห้องใต้ดินส่วนเอมิลี่ก็ไม่ได้ดิ้นรนอะไรมากนะเธอก็ได้แต่ปล่อยให้พวกมันมัดเธอไปพวกมันก็ได้ใช้เทปมัดเธอด้วยเหตุผลบางอย่างมั้งพวกมันก็ได้มัดแขนของเธอเข้าด้วยกันและปิดปากของเธอด้วยเทป ทีนี้ก็นั่งเงียบๆมันง่ายมากๆที่จะเอาเทปพันสายไฟออกจากปากของคุณแล้วที่ข้อมือล่ะโชคดีนะที่เอมิลี่มีกิ๊บติดผมติดตัวมาด้วย ตอนนี้เธอก็สามารถเอามือของเธอออกมาได้โดยการเจาะเทปด้วยกิ๊บติดผม จากนั้นก็แกะที่ขาของเธอออก โอ้โอ้มีคนกำลังมาหาที่ซ่อนตัวก่อนเร็วเจ้าพวกวายร้ายเข้ามาใกล้แล้วล่ะ อ๋อใช่เจ้าคู่หูตัวร้ายมาถึงตรงนี้แล้ว แต่เอมิลี่เล่นซ่อนหาไม่ได้เรื่องเอาซะเลย พวกมันพบเธอในทันที เยี่ยมมากเยี่ยมมากพวกมันจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
อือฮึ
พวกมันพกเข็มขัดหลายเส้น โอ้โอฉันชอบแนวนี้จังมันดูเหมาะกับฉันไหมเนี่ยไอ้โง่เราจะเอามันมาใช้กับผู้หญิงนี่เราต้องใช้มัดเธอไว้กับเก้าอี้ แบบนี้ยังไงล่ะ รัดให้แน่นๆไปเลย แต่ว่าเอมิลี่ก็จัดการกับของพวกนี้ได้เหมือนกันแค่เธอต้องหาอะไรที่มันคมๆหน่อยอ๋อจานน่าจะใช้ได้แต่ว่ายังไม่ถึงมื้อเที่ยงนี่เธอแค่ต้องการเศษแก้วสักอัน ที่จะสามารถตัดเข็มขัดนี้ได้
อือฮึ
ฉันก็ได้แต่หวังว่าการหนีคราวนี้คงจะสำเร็จนะ แต่เจ้าพวกวายร้ายมีกล้องติดอยู่ทั่วทุกที่เลยอะดิ หนังจบแล้วพวกพอได้แล้วเฮ้นั่นอะไรน่ะภาพหายไปไหนหมดไปเร็วไป อีกครั้งที่อิสรภาพของเอมิลี่สั้นๆนักและกลับมาที่ห้องใต้ดินอีกครั้งมันเริ่มให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเข้าไปทุกทีทีนี้เธอถูกใส่กุญแจมือแฮะ
Uh-huh.
และเจ้าคนที่มีหนวดเคราก็อยู่เฝ้าเธอซะด้วยและไม่ยอมปล่อยให้เอมิลี่คลาดสายตาไปไหนเลย โอ้ยังไงก็ตามเขาง่วงมากและเขาก็ผล็อยหลับไปภายใน5 นาที ได้เวลาที่เอมิลี่จะต้องลองหนีดูอีกครั้งแล้วล่ะเพื่อใช้ไขล็อกเธอใช้สายรัดบางส่วนจากชุดชั้นในของเธอ ว้าวทำได้ดีมาก ทีนี้ก็จัดการกับเจ้าคนเฝ้า ใส่กุญแจมือล็อกมือเขาเอาไว้กับขาซะเลย ว้าวฉลาดมากๆแต่เดี๋ยวก่อนนั่นเธอจะไปไหนน่ะ ไม่ใช่พวกวายร้ายทุกๆคนหรอกนะที่จะขี้เศร้าคู่หูของเขาก็ได้มาอยู่ที่นี่แล้วเสร็จละเขาจับเอมิลี่ไว้เธอเชี่ยวชาญท่าป้องกันตัวสำหรับสถานการณ์แบบนี้มากๆเธอก็ได้จับเขาไว้ด้วยมือข้างเดียวแล้วก็ดึงคอเขาแรงๆด้วยมืออีกข้างแต่เจ้าตัววายร้ายนี่ยังไม่ยอมแพ้แฮะเอมิลี่หลุดจากการจับของเขาได้เหมือนกันเธอทุบๆตีแขนเขาสุดแรงเท่าที่จะทำได้แล้วก็ผลักเขาออกไปเขาก็ไม่ยอมแพ้และไม่ยอมปล่อยเธอไปงั้นก็เข้ามาเลยเข้ามาใกล้ๆเข้ามาเข้ามาเอมิลี่ก็ได้จับมือของเขาและบิดไปทางด้านหลังของเขาเธอเตะไปที่ท้องและขาของเขาอีกรอบเพื่อจัดการให้อยู่หมัดเธออยากจะใช้ท่านี้มานานแสนนานแล้วล่ะอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอมิลี่สู้เขาแค่บิดนิ้วมือเขาและขโมยโทรศัพท์ของเขาออกมา ทีนี้ก็เงียบไว้แล้วก็นอนลงข้างๆคู่หูของนายซะเอมิลี่แค่ต้องใช้โทรศัพท์สวัสดีค่ะ911ใช่ไหมคะ อีกไม่นานนักเจ้าวายร้ายที่น่าเบื่อพวกนี้จะต้องเข้าไปนอนอยู่ในคุกว้าวเอมิลี่กล้าหาญมากๆแต่ว่ามีความสับสนเกิดขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่นะคะพวกนั้นต่างหากเล่าโจรลักพาตัวไม่ใช่ฉันสักหน่อยโอ้ใช่จริงด้วยครับว้าวโจรลักพาตัวยินดีต้อนรับสู่สถานีตำรวจนะนี่พวกนายไม่ชอบแบบ happy ending หรือไงฮะ คุณชอบเคล็ดลับเพื่อการหลบหนีจากสถานการณ์แบบนี้ของเราไหมเอ่ยเราหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินกับวิดีโอนี้นะบอกให้เราทราบถึงเคล็ดลับในการป้องกันตัวเองของคุณด้วยนะอย่าพลาดที่จะกดไลค์วิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าคุณชอบกด Subscribe ช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อที่คุณจะได้เป็นคนแรกเพื่อทราบเกี่ยวกับวิดีโอถัดไปจากช่อง Troom Troom